พร้อมกันตรงนี้หมดเลยวันนี้มีอะไรบ้าง ผัดกะหล่ำปลี
แกงไก่
กับ น้ำซุป
แกงไก่
ซุปแกงไก่ใส่อะไรบ้างแครอทกับมันฝรั่งอร่อยมากต้องถามเพื่อนๆรุ่นที่หนึ่งดูว่าวันที่มีกับข้าวแบบนี้กับข้าวหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยนะคะทานข้าวให้หมดให้เยอะที่สุดไม่อิ่มเติมได้
อร่อยอร่อย อร่อย
นะคะพออิ่มแล้วมันมีแอปเปิลด้วยเด็กๆก็ทานแอปเปิลได้ นะคะ
อร่อยมาก
ก่อนขอบคุณทุกครั้งก่อนทานอาหารทุกครั้งเราต้องขอบคุณก่อนขอบคุณอาหารกลางวันก่อนขอบคุณผู้ที่หาอาหารมาให้เราวันนี้ ใคร จะเสียสละนำเพื่อนๆขอบคุณบ้างน้องดีมเก่งมากลูกลุกขึ้น เสียงดังฟังชัดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ยินมีเพื่อนเยอะทุกคนพนมมือ
นะคะ
ขอพนมมือครับ
อาหารกลางวันวันนี้ อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะทานข้าวได้
เวลาทานอาหารไม่คุยนะคะ
ใช้ช้อนกลางลูก เอเบิลใช้ช้อนกลางครับ ใช้ช้อนกลางลูกฝึกใช้ช้อนกลาง พอตักเสร็จแล้วก็วาง
อย่างนี้ ทุกคำเลยนะลูก
เอเอเอ เ E E E Cat Cat Hand Hand And cat Cat Pig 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 Cat Cat
เด็กๆเงียบๆ เฮ้ย
F F F P P
ต้องฟังครูผาก่อนแล้วเราค่อยพูดตาม
E E B B Plant Plant
Plant ต้องออกเสียงทีด้วย
N
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่อ่ะครูผาใหม่อีกทีนึง
N N Hand Hand Hat And Feet Knee Knee Hand Pin
โอ้โหเก่งมา
เก่งมาก
กแล้วภูผารู้คำแปลไหมลูก รู้ไหมคะว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง
Translator อะค่ะ
แปลเป็นภาษาไทยอ่ะ
อย่างคำเนี้ยแปลว่าอะไร แซ
นั่ง
นั่ง
แค่ SAD อีมาแล้ว
ทุกคนงงเลยเพราะว่า verb ในภาษาอังกฤษอะค่ะมันมีหลายช่อง อันเนี้ยเป็นช่องที่สองเขาเรียก past tense
Sit sat
คือเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วเขาไม่ได้ใช้ sit ทุกครั้งไป ถ้าสมมุตินั่งตรงเนี้ยเมื่อวานเนี้ยแทนที่จะใช้ sit เขาก็ใช้ sat ภูผาถึงบอกว่าแปลว่านั่งไงคะ ภูผาเก่งมากพรุ่งนี้เอาใหม่นะลูก แผ่นเดิมนะ
แผ่นเดิมเหรอ
ใช่เขามีแผ่นเดียว
การทำก่อน
รู้แล้ว
ไว้ตรงกลาง
เด็ก เด็กเรา ตอนนี้เด็กเราก็ เด็ก เด็กอาจจะต้องฟังนิดหน่อย เผื่อว่ามันแบบ
ตอนวิธีการทำดินกระดาษจากรังไข่ นะคะ ที่ครูแจกให้เด็กไปเป็นคนละหนึ่งถังเนี่ยที่อยู่เนี่ยคือการ บี้ผสมให้มันยุ่ยผสมกับน้ำก่อนนะคะทีกระดาษรังไข่เนี่ยลงไปแช่น้ำกระดาษเนี้ยมันยุ่ยอยู่แล้ว พอแช่น้ำเนี่ย แล้วก็ถูถูบี้บี้นิดนึงมันก็จะยุ่ยเป็นแบบเนี้ยที่ครูแจกให้เด็กๆนะคะ
มีกี่อัน 80 อัน เอาวางไว้
แล้วใช่ไหมพอจากนั้นเราแช่เสร็จแล้วใช่ไหมคะขยำขยำให้มันยุ่ยแล้ว บีบน้ำมันออก บีบน้ำออกเสร็จก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่ขั้นตอนวิธีการทำการผสมส่วนประกอบที่เราจะใช้เนี่ย จะมีเด็กเก่าจะทราบแล้ว
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ดินสอพอง
ดินสอพองนะคะ แล้วก็ผสมกับ
ตา
กาวน้ำนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ขยำกันเองนะคะ
มาทางนี้ ขยับก็ได้ขยับขยับ
นี่
เทกาวเข้าไปแล้ว
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
ทีนี้ต้องสลับกันทีละคนลูก
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมันจะติดรังเหรอ
มันจะติดกาวสิต้องสลับกันทีละคน
ทีละคนนะเวียนกันทีละ คนละ10 ทีขยับ
อ่ะเริ่มจากพลอย ก่อน พลอยขยำลูก
อ้าวชื่อพลอยเหรอเราอ่ะ
เขียน10 ทีนับไปนับไป
ส่งไป โมโม่ เนี่ยทำมือ ต่อไป แจกกระดานลูก แจกกระดานส่งให้เพื่อน
เอาด้านเรียบขึ้นข้างบนนะคะ
ก็เรียน
ส่งให้แตงโมด้วยลูก
ผู้บอกว่าของใครก็ได้
เอาด้านเรียบขึ้น
เด็กๆผสมดินเสร็จแล้วนะคะก็ปั้นค่ะเอาดินมาปั้นให้เป็น ตุ๊กตุนตุ๊กตาเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เด็กชอบ
อุ้ยขาใหญ่จังเฮียเอาขาเล็กๆหน่อยลูก เนี่ยขาแค่ข้างนี้เองนะ
เนี่ยจะทำต่อไป นี่เอ้ามันหนามันจะไม่แห้งสิคุณ
พวกแบบจะต้องทำได้หนึ่งลำดับด้วยเพราะว่ามันเป็นแตงโมหนึ่งอะ
อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรก็เขียนแตงโมเฉยๆก็ได้ลูก เพราะยังไง โมโม่จะทำอะไร ทำชื่อเหรอ ชื่อครูแปมเหรอ โอ้ยแก๊งนี้เขาเป็นคนมีความรักใช่ไหม ทำรูปหัวใจ ส่วนสองสาว เป็นอะไรลูกพระอาทิตย์หรือวงกลม วงกลม ปั้นยากไหมกิก ไม่ยากเหรอครับ
น้องเป็นอะไรดีสี่เหลี่ยม แบนหัวขี้เมา หัวขี้เมาเหรอตัดให้ ไม่ยาก
ทำงานเสร็จทุกอย่างแล้วค่ะตอนนี้เด็กๆมาทานอาหารว่างเป็นไอติมกับปีโป้ นี่แตงโมกินไอติมแล้วเหรอ พี่ยิงกินไอติมยังครับ เอเบิลแกะได้เปล่า เอ้าทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวคุณครูแกะให้ อร่อยไหมครับภูผา
ครับ
ตกลงไม่สบายหรือว่าเป็นเพราะไอติมมันเลยปากเป็นสีฟ้าแบบนี้
ก็แบบไอศกรีม
เพราะไอศครีมเหรอครับ
กี่โมงกี่โมงเต็มเลยเสีย
เมื่อเช้ามายังหน้าตาน่ารักดูดีอยู่เลยนะเนี่ย นี่จะกลับบ้านแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
โอ้โหสองนิ้ว
ก็กินไอติมนี่
หมดสวยแล้วอาทิยาลูก
แม่เสื้อแล้ว ไปดิ เย้ พ่อตีพี่ตาจะเล่นทำไมล่ะ